สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับบีเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะบีจะมารีวิวนะคะ เป็นรถเก๋งทรงแฮชแบ็ก5ประตูสำหรับตัวนี้นะคะ เป็น Nissan X-Trail นะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2,000 นะคะ 2,000 ซีซี เป็น Nissan X-Trail นะคะ 2.0 ตัวนี้เป็นตัวขับ 4 ด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากได้รถรุ่นนี้ไว้ใช้งานนะคะ ต้องดูคลิปนี้เลยคันนี้เพิ่งเข้ามากันเลยนะคะ ราคาขายอยู่ที่ 579,000 บาทเท่านั้นนะคะ เป็นตัว Nissan X-Trail 2.0 ขับ 4 ปี 2015 เกียร์ออโต้นะคะ รถสีขาว ใครที่มองหาอยู่นะคะ ดูคลิปนี้เลย เดี๋ยวบีพาชมรอบๆตัวรถกันเลยดีกว่าค่ะ เราเริ่มกันจากด้านหน้าของรถคันนี้ก่อนเลยนะคะ ด้านหน้านะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ไฟคู่หน้าจะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะคะ กระจังหน้าเป็นลายรังผึ้งตรงกลาง มีสัญลักษณ์ของนิสสันด้วยนะคะ ตกแต่งไว้นะคะ เป็นโครเมียม ในส่วนของล้อนะคะ ได้เป็นล้อแม็กแต่งหล่อๆเลยนะคะ จับคู่กับยางมิชลินนะคะ ดอกลึกๆใช้งานกันอีกยาวๆเลยสำหรับตัวนี้จะมีไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกมองข้างนะคะ ตัวรถเป็นสีขาวมือจับเป็นโครเมียม คันนี้เป็นรถทรงแฮชแบ็ก5ประตูนะคะ เป็นรถ ที่ เครื่องยนต์นะคะ 2,000 นะคะ 2,000 ซีซี หรือ 2.0 สวยมากๆนะคะ ตัวนี้รถสภาพเดิมๆสวยๆเลยนะคะ ใครที่มองหารีบจองนะคะ รีบจองเลยคันนี้ ราคาอยู่เพียงแค่ 579,000 บาทเท่านั้น เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันดีกว่านะคะ ด้านในนะคะตกแต่งด้วยสีดำเบาะนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำตะเข็บไม่แตกไม่เยินนะคะ เจ้าของเดิมใช้งานน้อยจริงๆ ในส่วนของเลขไมล์คันนี้นะคะ อยู่ที่ 193,000 นะคะ58 กิโลเมตร ในส่วนของคันนี้จะมีระบบ Navigator หรือระบบนำทางให้ด้วยนะคะ ใช้งานได้สะดวกสบายนะคะ ตัวนี้เป็นตัวขับ 4 เกียร์ออโต้ ถือว่าสภาพโดยรวม 99% กันเลยทีเดียวนี่ขนาดยังไม่ได้เก็บงาน ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ เข้ามาก็มาจอดรีวิวกันเลยนะคะสำหรับคันนี้จะมาพร้อมกับปุ่ม Engine Start นะคะ กุญแจจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็น Smart Keyless นะคะ ใช้งานสะดวกสบาย ใครที่อยากได้ต้องรีบจองเลยนะคะคันนี้ ในส่วนของห้องผู้โดยสารนะคะ กว้างขวางนั่งสบายรถคันนี้นะคะ คุณลูกค้า สำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้าสามารถนั่งกันถึงได้ 7 ที่นั่งเลยนะคะ รถคันนี้ถือว่าเป็นรถครอบครัวขนาดใหญ่นะคะ เป็นรถครอบครัวขนาดใหญ่คันหนึ่งเลย ประหยัดด้วยนะคะ ไปกันได้หลายคนเลยใช้งานในครอบครัวได้สบายๆเลยนะคะสำหรับ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Nissan X-Trail คันนี้เพิ่งเข้ามากันเมื่อเช้าเลย เข้ามากันสดๆร้อนๆบีก็เอามารีวิวให้คุณลูกค้าได้ชมกันก่อนเลยนะคะในอันนี้คือสภาพที่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ มาจอดรีวิวให้ดูก่อนนะคะ เดี๋ยวถ้าคุณลูกค้าจองบีเก็บงานให้สวยเลยนะคะคันนี้ล้างดูดฝุ่นให้เรียบร้อยนะคะสำหรับใครนะคะที่มองหารถรุ่นนี้อยู่บีฝากไว้เป็นทางเลือกนะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้บีด้วยนะคะสำหรับตัวนี้เป็น Nissan X-Trail 2.0 ขับ 4 ปี 2015 เกียร์ออโต้นะคะ ราคาอยู่ที่ 579,000 บาท ไมล์อยู่ที่ 193,000 กิโลเมตรนะคะ สวยๆกันเลย ออกรถฟรีดาวน์ฟรีทุกค่าใช้จ่ายกันไปเลยสำหรับคันนี้ขับฟรีด้วยนะคะ ขับฟรี 90 วัน ผ่อนได้สูงสุด 84 งวดกันเลยทีเดียวนะคะ ใครที่ชอบทักหาบีได้เลยที่เบอร์ 064-768-6572 หรือจะแอดไลน์หาบีก็ได้นะคะ เดี๋ยวบีทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ใต้โพสต์ คุณลูกค้ากดแอดไลน์มาหาบีได้เลยตลอด 24 ชั่วโมงสำหรับใครชอบคลิปนี้กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้บีด้วยนะคะสำหรับวันนี้บีต้องขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ